สวัสดีค่ะเจอกับ khun pink Japan พากินพาเที่ยว วันนี้อยู่ข้างนอกจะมาเก็บลูกๆนะคะ ดิฉันก็พยายามนี่ใส่หมวกเสร็จแล้วยังกางร่มอยู่นะคะ ทุกๆคนแดดจัดจ้านมาก วันนี้อากาศ ยี่สิบแปด องศานะคะ ร้อนมาก ร้อนห่อนแห้งอีหลีต้องใส่หมวกพร้อมทั้งลมกางร่มอยู่ข้างบนค่ะ ทุกๆคน มาเก็บลูกสาวนะคะมื้อนี้กะ กะเมนูก็จะมีไก่ย่างน่องไก่ย่างกับตำแครอทเหมือนเดิมค่ะ มามาเบิงลูกสาวคุณพิงเด้อค่ะ เด้อเออสะระแหน่เล่าเดี๋ยวให้เบิงเด้อค่ะ นั่นนาจางออก ปล่อยให้ออกมากินอ่าผักกินหญ้ากินผักนะคะ นี่อุปกรณ์ค่ะ แดดฮ้อนฮ้อน ใส่รองเท้าเสียงดังหน่อยนะคะ รองเท้าญี่ปุ่นค่ะ <laughs> ค่ะ เบิ้งนี่ จำได้ไหมคะทุกๆคน เอ่อตอนนั้นน่ะ เอ่อคุณพิงเอามามีแค่สามต้นนั้นมาคะแล้วเด็ดไปกินกับเอ่อ ไปกินกับหอแปซะล่ะค่ะ โอ้เอ่อคุณพิงเพิ่งหูว่าถ้าแม่นเรายิ่ง ยิ่งเด็ดยิ่งตัดเล่าสิแล้วก็จะงอกแล้วก็จะออกมานะคะ อืมผักชีของปีก่อน อืมขึ้นแล้วนะคะ ทุกๆคนไอเนี่ย ค่ะ ไอ้ต้นพริกค่ะ นี่พริกกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะพริกกะเหรี่ยง อืม นี่ต้นอะไรก็จำไม่ได้ขึ้นแล้ว อุมาเรมาสตะ แปลว่าเกิดการเกิดใหม่นะคะ จำไม่ได้ว่าเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อ sweet Brazil หรือว่าเป็นเลมอนบราซิล เป็นเอ่อ โอ้ยผักอีตูหรือว่าผัก โอ้ยจำไม่ได้ ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บลูกๆกันละเข้าไปในบ้านกันดีกว่าฮ้อนฮ้อนค่ะ ทุกๆคน แล้วน่าจังแล้วก็ไปแล้ว ค่ะ ทุกๆคน ก็เข้ามากันในครัวแล้วนะคะ คือ นี่แน่ นี่คือไก่ค่ะน่องไก่ที่จะหมัก แต่สิได้กินตอนใดก็ยังบ่ฮู้อยู่ค่ะ เพราะกว่า <laughs> จะเข้าน้ำเข้าเนื้อหายเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองโมงสิบนาทีแล้วนะคะ แล้วก็ คุณพิงก็จะตำซัมมาปิซัมมาศาสตร์ของคุณพิงไป ก็จะใส่ ตำแครอท เหมือนจะมีแครอทมี หอมหัวใหญ่ คือแบบไม่เอาไม่ต้องมาแอมเลยไม่ต้องมากลับอะค่ะตำอร่อย ถ้าใครไม่เคยลองนะคุณปุ้ยนะคะ Norway Norway Station เพื่อนของคุณพิงนะคะ ถามว่า มันแซ่บบ่ลองเบิ่งแซ่บอีหลีเฮ็ดเป็ดโหลด <laughs> แล้วก็ใส่ถั่วงอก วันนี้ก็ใส่แตง ใส่สี่อย่างตำนะคะ แล้วก็น้องน้องไก่ แล้วมาเบิ่งกันค่ะ ว่ามันมันก็แสบคือเก่ามันก็เผ็ดคือเก่าล่ะค่ะ มากินกันเนาะค่ะเนาะวิธีหมักก็ไม่ยากค่ะต้องพอยบอกวิธีหมักนำบ่คะมันก็ง่ายๆเนาะค่ะ แล้วแต่คน อ่าคนจะกินแบบบ้านๆคุณพิงเขามาว่าตะกี้คุณพิงขี่ห่อนไงคะไออ่าบ้านๆก็เอาแบบไม่ไม่ไม่ต้องทรงเครื่องก็ใส่ซีอิ๊วขาวบอกแล้วก็ใส่หรือใครจะย่างเกลือธรรมดาก็ได้ แต่คุณพิงเนี่ยจะจะใส่อ่าอ่าน้ำมันหอย บุบกระเทียมให้มันมีกลิ่นหอม แต่วันนี้บ่มีกระเทียมแต่รีโตนเจ้าของอยู่อ่าแล้วก็อ่าพริกไทยดำน้ำตาล ผงรสดี คุณพิงทำกับข้าวไม่ไม่ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ นอกจากตำส้มตำตำมาตำส้มตำตำมาตำส้มตำค่ะเพลงในมวลเนาะค่ะก็เฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดเฮ็ดตามภาษาคุณพิงนี่แหละ เดี๋ยวก็ยังมาเบิ่งกันนะคะเนาะมาเบิ่งกันตอนแล้ว มากินกันตอนแล้วไหมโอ้ยฮ้อน ยังฮ้อนบ่แล้วบ่ทั่วอยู่ ขนาด ยี่สิบแปด องศาเด้แต่ถ้าถ้าถ้าหน้าเดือนเจ็ดเดือนแปดนะคะ ทุกคนร้อนอบอ้าวร้อนซาเกลือฮ้อนแห้งฮ้อนเป็นตะสร้างฮ้อนแบบร้อนไม่มีลมเหมือนบ้านเราบ้านเราลมลมแห้งแรงนี่ลมไอเกลือกับมหาสมุทรโอ้ยฮ้อน ยิ่งอ่าเกียวโตเป็นเหมือนแอ่งอ่าคือกระทะคิดออกไหมคะ กระทะสมัยก่อนที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ กระทะจีนที่เขาผัดเขาผัดขายนะนี่ค่ะ ความฮ้อนแห้งละอุแห้งอยู่ที่เกียวโตกับโอซาก้านะคะเว้าหลายไล่ไปหนามาเฮ็ดกินกันหิวน้ำเมาแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอมาตาเซชิมาสตาเสร็จแล้วนะคะ ทุกๆคน ผักมือนี่ก็บ่ค่อยงามเด้อค่ะเด้อบ่แม่นบ่ค่อยงามงามอยู่ แต่ว่ามันมีหน่อย นี่ค่ะ มากินกันเด้อค่ะ เด้อ มาเด้อค่ะ มากินตำแครอทใส่แตงใส่หอมหัวใหญ่ ใส่อ่าอย่างลืมอีกแล้วอ่าถั่วงอกเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนมาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง
といこう。
สวัสดีเป็นทางการค่ะ มาเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งกันบ่แม่นตำบักหุ่งตำแครอทใส่เอ่อหอมหัวใหญ่ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่แตงผักบ่ค่อยชนะเลิศผักหน้าบ้าน ไปเอาลูกสามานี่แหละค่ะ แล้วก็นี่โตเมียวนี่ครั้งที่สองที่เก็บมาค่ะ ก็จะมีกะหล่ำมีผักกาดแก้วก็จะมีลูกนะคะก็จะมีไก่ ก็จะมีน้องไก่น่องไก่ น้องไก่น้องไก่ไอ้ค่ะมาอิตาดากิมา มาค่ะมาด้วยค่ะมากินกัน เผ็ดตายบ่เรื่องนั่นน่าจังได้ไหมเทบุรุดาเมยาใส่ทำไปใต้โดสุรุ She want to eat uh
あげた。
vegetable. Okay, give to her. Call her. เออนาน่าจังบอบอบอลูกของแม่
なな、なな。
นานาจัง give her give to her this one too. แม่เป็นตาสั่งสิมากินน้ำแดงใด มากินผักเพราะไม่ตายแต่สิตัวลูกสาวก็อยากสิมาแย่งกินผักแม่ มาเด้อค่ะเด้ออิตาดากิมัสเผ็ดตายเพราะเรื่องค่ะอีหลีอืมอืมอืมแซ่บค่ะแซ่บเอาอย่างก่อนอุ้ยเผ็ดเลยคำแรกกับเผ็ดเลยอืมหัวหัวน่าจังเรากินผักอยู่ข้างหลังค่ะอืมอ่ะอืม you can eat this is chicken สู้จัง
いの。
She need more? Huh?
いや、いらない。
More? More?
いらないね、いっぱいあるこ
กินเอ่อ no เอ่อ硬い食べないだから
これ柔らかいの、ここ。
อืมโอเคน่าจังมากคุณคุณยิ่งกินผักค่ะกินผักเก่งๆมาต่อค่ะเผ็ดเผ็ดนั่งกินโตเมียวอืมโตเมียวค่ะอืมกระลำกระลำ
She looks like eating noodles.
อือฮึ Look like a noodle or more. อือฮึ
硬いの嫌なんだ。
Yes.
もう無理やよ。
<laughs> ลูกสาวก็มานำนะคะไม่กินผัก โอเค Maybe finish. It's okay. Go go. กินโหลดเถอะ
これ。
โอกาสกลับมา
うん。
ค่ะ
あ、おかえり。
มาน้ำกันเบิดมาเบิดมาให้เบิด
あんた一回あのカ、カード見てみて。
なんの
クリーニングへの。
ないっちゅうてんのもう。なんで行くとこに持っていくねん、取りに行くのに。
เดี๋ยวแข่ง จะจะเอาเสื้อผ้าไปไปซักอบนะคะไปอบคือเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวไปอบแล้วก็เอาใกล้ทางหาการ์ด
作ってもうたんやんか、まだあったら。ないない。
มาต่อกันค่ะมาต่อกันอ่าแมวก็ไปแล้วนาน่าจังก็ไปแล้วมากินผักโอกาสสั่งเพิ่นก็
またあんたそこまで。
ก็คือ <laughs> ไปไปจมไหมนาน่าจังทางทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านนะคะจะมีพรมแล้วคราวนี้ขนนานาจังก็จะร่วงแต่คือนานาจังต้องไปตัดผมแล้วล่ะเพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะอืมอืมคือโอกาจังมาถามคุณนี้ว่าการ์ดจะไปส่งเสื้อผ้าหน้าหนาวอ่ะไปซักอบรีดเนี่ยอยู่ไหนแค่นั้นนะคะ <laughs> มาเด้อค่ะเพชรตายบ่เรื่องเพชรมาแล้วมีทั้งหมาทั้งแมวนะคะถ้าใครอยากไปสวนสัตว์มาสวนสัตว์วันที่นี่นะคะอืมสมัยก่อนเรามีฟินเลตอยู่หกตัวเลี้ยงทีสองตัวสามตัวตายจากไปก็คือสัญญาว่าห้ามเลี้ยงซื้อฟินเลตมาเหตุผลเพราะว่าอายุเขาสั้นแล้วเวลาเขาตายไปอ่ะเราร้องไห้เราเสียใจเราเจ็บหัวใจอ่ะร้องไห้อะค่ะทุกๆคนโอ้เผ็ดอืมอืมเนี่ยน่าแซ่บไหมอืมเผ็ดมากเผ็ดตายไม่เอาเรื่องของแท้อืมอืมขนมจีนญี่ปุ่นยี่ห้อนี้เหนียวนุ่มแซ่บขนาดค่ะอืม มี sound effect นะคะ ทุกคน เพราะอยู่บ้านแบบ real ๆแบบสบายๆกันนะคะ คือใครอยากทำอะไรทำ คุณจะทำอะไรคุณทำไป คือเพราะทุกคน <laughs> เวลาเวลาไม่เหมือนกันนะคะ อืม อืม แซ่บ ลูกสาวหน้าบ้านกินกับกันอืม อืม เผ็ด อืม ต่อค่ะ อืม แซ่บนะ อะไรดี กระหล่ำ เผ็ดของแท้ โอ้ยมาเผ็ดค่ะ มาค่ะอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ดเผ็ด อร่อย อืม วันนี้อากาศ ยี่สิบแปด องศานะคะ ร้อน อืม แซ่บขนาด มาเด้อค่ะ มาเด้อ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บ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 โอ้ยชิ delicious อืมหอมหัวใหญ่เนี่ย ที่คุณพิงมาตำใส่นี่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีไก่กับไก่ไก่นิโก ถ้าจะหยิบกินหยิบกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ดี ตรงแบบจับจ่วงเลย เพื่อนสาวนะคะ คุณจิจาจุงเนี่ยนะฮักมาก จะบอกทุกอย่าง อ้าวเฮ้ยว่าเรื่องหอมหัวใหญ่ มันจะมีหอมหัวใหญ่แบบที่ธรรมดาแล้วก็ข้าวกับหอมหัวใหญ่ที่ทานกับสลัด กลิ่นแล้วก็จะบ่แห้ง มันก็จะเป็นเขาจะเขียนอ่าเป็นขั้นจีเป็นมิเสือนั่นแหละค่ะ คุณพิงเอาเอาที่เขาเฮ็ดสลัดมาใส่ค่ะ หอมหัวใหญ่มีประโยชน์ค่ะ แก้หวัด แก้หยังได้แล้วแต่แก้บ่ได้เทื่อดอก <laughs> มาต่อค่ะอืมครับอ่ะเผ็ดอืมแซ่บขนาดค่ะใครบ่เคยลองตำก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าเป็นหอมหัวใหญ่ธรรมดาก็สับๆ แล้วก็ไปแช่น้ำก่อนค่ะ แซ่บอีหลีเด้บ่ได้หรือว่าแล้วแต่คนชอบเนาะของแซ่บอยู่กับผู้มัก คุณพิงก็เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน เผ็ดอืมน่าแซ่บอืมโอ้ยจักจอมได้แซ่บอีหลีค่ะเอาละค่ะทุกๆคน เผ็ดแห้งอีหลี เผ็ดอีหลี <laughs> แซ่บอีหลี แล้วรสชาติก็อร่อยมาก ลองลองดูนะคะ คือแบบว่าเราแบบไม่ต้องเอาผักมากับแกล้มกับไส้โหลด <laughs> ตำหมัวซัวไปตำเหมือนตำซั่วบ้านเราอะตำหมัวตำซัวใส่กันค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์พาเกียวเที่ยว กินเพชรขนาดเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และ มีอะไรก็ก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ อยากให้ทำอะไร แล้วพอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ เพชรแห้งที่จะกินต่ออยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ